ว้าว มาแล้ว ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชีเน่อยู่ที่หัวหินนะคะ มาหัวหินประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็อยากกินซาลาเปานี่ซาลาเปายายม่วยนะคะ เตาถ่านนะคะตำนาน หกสิบ ปีนะคะ ของหัวหินนะคะ ยายสวัสดีค่ะ
ตามหลักก็มาแค่สี่โมงครึ่งนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ช่วงเนี้ยมันหนาว
อืม อืม
ขนมเนี่ยไม่ไม่ไม่ยอมพอง ถ้าไม่พองนั้นจะนึ่งไม่ได้
อ๋อ ขนมที่เราหมักซาลาเปาใช่ไหม
นึ่ง ไม่หมัก เรานวดเลย
นวดแต่ว่ามันไม่ค่อยพองขึ้นมาเนาะ
ไม่ค่อยพอง ต้องรอเวลาพอง
อ่ะเดี๋ยวหนูจะได้กินแล้ววันนี้
รอเวลาพอง
หนูมา มาแบบว่าประมาณสี่ห้าครั้งไม่เคยได้กินเลยมาหัวหินนะ
เลย
อันนี้เป็นครั้งแรกมาเจอคุณยายนี่สวัสดีคุณยายเป็นทางการด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวต้องรอยายตั้งร้านก่อน
เดี๋ยว รอ รอหลานชายไปเอา
นี่
ลืมบางอย่างอยู่ที่บ้าน
ยายขายทุกวันยกเว้นวันพระ
ขายทุกวัน ค่ะ
เพราะ
เพราะหมูแช่เย็น
อืม
หมูแช่เย็นไม่ได้ทำเวลาเขาเอาไปต่างจังหวัดเนี่ยเกิดก็เปิดออกมาหมูมันมีกลิ่นนะเขาไม่มาหาเราเลยนะ
อืม อ๋อ คือถ้าหมูแช่เย็นมีกลิ่น
อืม มีกลิ่น
มันไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ยายก็คือเหมือนแบบ ถ้ามันไม่อร่อยไม่ดี ยายก็คือไม่ขาย
ไม่ขายหยุดเลย
อ่า เดี๋ยวรอยายตั้งร้านแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
โดนขาก็บวม
อืม ทำเองนะคะ ตั้งเองนะคะ แข็งแรงมาก อื้อหือ ร้านใกล้เปิดแล้วนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่ง ยายก่อไฟแล้วค่ะ กาแฟมาแล้วจ้า นี่นะคะ กาแฟ อืม
ลนลน
ค่ะ เก็บ เก็บอะไรนะ เก็บซิงค์ทุกคน ซิงค์ ซึ้งเหรอ
ทิม
อืม
ไอ้นั่นไม่ดีไอ้บวมไอ้สี่อ่ะ ก็ขานี่
อ่ะ
แข็ง
ให้กระเทยช่วยตีไหมคะ
ไม่ต้อง
<laughs> ว้าว
ขานี่แข็งเปิดพัดลมมันก็ร้อน
แข็งแรงมากทุกคน
ใส่น้ำน้อยๆจะได้หมดไวๆเดี๋ยวลูกค้ามา คอยนาน
อืม ยายบอกว่าเติมน้ำน้อยๆมันจะได้เดือดไวๆสุกไวๆเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วรอนานนะคะ มาค่ะ ไปแล้วหนึ่ง ยายระวังระวังระวัง
เข้าขา
อืม จะให้รู้แบบมันเป็นเตาถ่านจริงๆเนาะยายเนาะ กว่าจะได้กินทุกคน ยี่สิบบาทอะไม่แพงเลย นี่ค่ะคุณยายจะก่อฟงก่อไฟตั้งตรงตั้งเตานะคะ
นานแล้ว
ทำซาลาเปา ไม่แพงเนาะยายเนาะยี่สิบบาทเนี่ย
นะ
กว่าจะได้กิน
ตอนนู่นที่นี่
มายืนยืนมองคุณยายก็มีความสุขกับทุกคนนะ เหมือนแบบเหมือนยายมาทำแบบว่า ซาลาเปานึ่งซาลาเปาให้เรากินอ่ะทุกคน คิดถึงยาย ถ้าบ้านชิเน่เขาจะเรียกว่าแก่นะคะ แก่กับกงยายกับตา
กว่าจะได้กินร้อนก็พักหนึ่งนะ
อะไรนะยาย
กว่าจะกินร้อนได้ก็ต้องพักหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเดือดถึงจะได้กิน
อืม
ใส่ อ่ารู้จักร้าน ใส่ ร้าน มา ขายเครื่องเสียงไหม
อืม เราใช้เวลานึ่งนานไหมคะยาย
เดี๋ยวพอน้ำเดือดก็กินได้แล้วเพราะเนี่ย
น้ำเดือดก็กินได้แล้วเนาะ
เออเพราะเนี่ยออกมาจากบ้านนะเนี่ยเด้งเลยไหม
อ๋อ
เด้งเลย
ก็คือมันสุกมาแล้วแค่นึ่งให้มันร้อนเนาะ
อ่าใช่ใช่ให้อุ่นร้อนหนูลองมือจิ้มเด็กจิ้มเลย
อืม อ๋อ คุณยายบอกว่าให้เอามือลองจิ้มดู ลองจิ้มดูนะคะ
จิ้มดูเด็กเต็งไปแข็งนิ่มเลย
อืม
เพราะของไม่ได้ค้าง
หอมมาก ยายบอกทำวันต่อวันนะคะ อืม
ตีสามนะตื่นแบบนี้
อ๋อ ตื่นมาทำแต่ตีสามเลยเหรอยาย
กว่าจะ เตรียมของกว่าจะอะไร
คุณยายแล้วคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบสี่แล้วอ่ะ
แปดสิบสี่แล้ววะ
อ่า
ขายมากี่ปีแล้วยาย
ไม่รู้หรอกขายตั้งนานแล้วไม่รู้ว่ากี่ปี
ขายตั้งนานแล้วใช่ไหม
เออตั้งเจ้าอยู่หัวยังแข็งแรงเจ้าอยู่หัว แข่งเรือใบตรงเนี้ย
อ
อืม
ื ม สมัยที่ยายขายมีโกโบริยัง อังสุมารินมียัง
นะ
สงครามโลกครั้งที่สอง
อุ้ย เลยผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ทันไหม ผ่านมาแล้วจ้า จริงๆแล้วหลายๆคนก็ตามหาอังสุมารินนะคะ ก็มาอยู่ที่หัวหินก็คือคุณยายนี่แหละ มาทำซาลาเปาให้เราได้กินกันนี่ อืม เขาจะมีแบบว่าแบบไม่นึ่งอ่ะทุกคนคือแบบแบบอย่างนั้นอ่ะ ก็คือสุกมาแล้วนะ ทานได้เลย เอาไปเวฟ เอาไปนึ่งเองอย่างเงี้ยได้เลย เหมือนที่คุณลุงเขาหยิบอยู่แบบนี้นะคะ
ไปต่างจังหวัดก็เอาอย่างนี้
อืม ต่างจังหวัดยายบอกว่าต้องใช้แบบนี้นะ เนี่ยเพราะว่า
ถ้าเอาร้อนไปแล้วเป็นเหงื่อหมด
อ๋อ ถ้าเอาร้อนไปแล้วมันจะเป็นเหงื่อเอาแบบนี้ไปนึ่งไปอะไรเอง แต่ว่าใครอยากกินร้อนๆที่หน้าร้านก็คือแบบนี้เลย
ก็ไปกินค่ะ
อืม หมดแค่นี้ก็คือแค่นี้เลยใช่ไหมคะ
อุ้ยแค่นี้ก็ทำหงำเลย
โอ้แค่นี้ก็ทำหง่ำเงือกเลยอะ
ตั้งแต่ตีสามตื่นมา
<laughs> ตั้งแต่ตีสามเลย
เออ
อืม
ตื่นมาตั้งเข้าห้องน้ำห้องท่ากินน้ำกินท่าก่อน
อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าแม่ชอบกินโค้ก
อ่ะโทรมาแล้ว
อ่า ใครเป็น เอฟ ซี คุณแม่นะคะ มาซื้อซาลาเปาก็ซื้อ
ไอ้หนูกินไหมนั่นน่ะมีตั้งหลายขวดอ่ะ
ซื้อโค้กมาฝากได้เนาะ เดี๋ยวหนูเอาเป็นหมูสี่ หมูสี่กาแฟสาม
เอาเอาร้อนไปหรือเอาเย็นไป
เอาร้อนค่ะ หมูสี่กาแฟกาแฟสามหมั่นโถสาม เป็นสิบลูกพอดีใช่ไหมอืมอืมสองร้อยบาทนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ลูกละยี่สิบนะคะทุกคน ราคาเดียวหมดเลยอุ้ยบีดูดิ มาแล้ว นุ่มๆกันเลยจ้า
หมูสี่
หมูสี
แล้วก็มันโถอย่างละสาม
่ อืม นี่บี้มาดิบเนี่ย นี่แบบนี้นะคะ
โหอย่างละสาม
ใช่อันนี้หมูสี่นะครับ
หมูสี่ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหมั่นโถฟักทองนะคะ
ฟักทองครับ
หมั่นโถฟักทองสองจ้า
สาม
เออสามค่ะ หนูขอโทษ หนูขอโทษ หนูพูดผิด อืม
กาแฟสามฟักทองสามครับ
แล้วก็กาแฟอีกสามนะคะ กาแฟอีกสามนะคะทุกคน เดี๋ยวรอก่อน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ฮะ
นี่ ยายบอกเดี๋ยวเอาลูกใหญ่ๆให้ โอ้โห เบลเลอร์เลยทุกคนดูดิ อืม กาแฟค่ะ อีกสาม ดีดูดิ อืม แถวยาวแล้วนะคะตอนนี้
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ได้ละครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ยายขอบคุณค่ะ
มีไส้หมูครับแล้วก็มีมันโถฟักทองแต่มันโถ
นี่ทุกคนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะที่บ้านพี่ชายนะคะทุกคนหรือว่ากินตรงนี้
อย่างละลูก
กินตรงนี้นะคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งว้าว ทุกคนนี่มาชิมกันจ้า กาแฟค่ะ อยากจะหยิบทุกคนแต่มันร้อนมาก อืม หอมกาแฟมากเลยอ่ะ อืม อืมแม่มันร้อนแต่ว่า มันหอมแล้วมันแบบ อร่อยอ่ะ อืมอ่าโอ้ ว้าวดูควันสิ หมั่นโถค่ะทุกคน หมั่นโถฟักทองเนาะยายเนาะ
ใช้ฟักทองผสม
นี่
ครับมันโถรสฟักทอง
ลองชิมกันนะ
ใช้เนื้อฟักทองผสมลงไป
ฟักทองนึ่งให้สุกแล้วก็มานวดกับแป้ง
ฟักทองนึ่งให้สุกก็ไม่รู้กับแป้งทุกคนตอนนี้ ไฟกำลังจะคลุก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  หมูค่ะว้าว ยังร้อนอยู่เลยทุกคน หอมหมูมาก อืม ทำสดใหม่ทุกวันนะคะทุกคน หอมหมูมาก อืม อืมพอ พอ พอ
อ่ะ หมูหนึ่งกาแฟหนึ่งแล้วก็หมูสอง อันนี้หมูหนึ่งกาแฟหนึ่งนะครับ
หมูอีกสองนะ
หมูสอง ได้แล้วครับก็หมดแปดสิบบาท
อ่าดูค่ะหมดยังละ
ซาลาเปายายม่วยขายที่หัวหินซอยเจ็ดสิบสี่นะคะ search จี พี เอส ว่าซาลาเปาเตาถ่านยายม่วยหยุดทุกวันพระและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปจนของหมดจ้าแวะมานะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ